เออ
วันนี้ที่พวกเรามาต้องการจะปราบขุนโจรกฤษณะ ไม่ทราบว่าบุรุษที่ยืนขวางเราอยู่ ท่านชื่ออะไร
ฟังไว้ดี กูคือคุณโจรกฤษณะ
เจอพวกมึงก็ดีแล้ว
เออ
ไอ้กฤษณะอยู่ที่ไหนวะ เล็งมาเจรจากับกูเถิด
มึงบ้าไหมเนี่ย ฟังให้ดีกูเนี่ยคุณโจรกฤษณะ
ไอ้พวกโจร ยังไม่ทันไร ขโมยขนมหม้อแกงกูแล้วเหรอ เฮ้อ กูจำได้ว่ากูถือเข้าไป
เฮ้ย
เป็นไงบ้างเจอหรือยัง
เจอแล้ว
ถ้าอย่างนั้นเราคุยบ้าง ไอ้กุโจรกฤษณะ
มึงพวกมันเหรอ ไอ้เจ็บหายเอามานี่เลย
ทหารเรา
เออ ฝากมันไว้แท้ๆมาถือซะมันมันจะเอาไปเลยสินะ
ไอ้คุโจรกฤษณะ
ว่ายังไงวะ
เจ้าคิดผิดนะ
ทำไมวะ
ที่จะมาทำศึกทำสงครามกับเราอัศนัย <laughs> ลองมองเราอัศนัยให้ดีสิวะ
มีอะไรดีวะ
แล้วมึงจะรู้ว่า เราอัศนัยเนี่ยไม่ธรรมดาเว้ย
เอาละไอ้ไอ้หนุนเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
แค่ขนมหม้อแกง
มามึงดู
เหรอ
พวกมึงก็ขโมยกันได้
เหรอ
เป็นโจรนิสัยไม่ได้
เหรอ
เฮ้ย
โอ้ย
ไปตกลงกับมันก่อน
ตกลงก่อนนะ
ไม่ทันไรเลยมันทำให้เราชักแล้วเนี่ย
เฮ้ย
ทำได้ยังไงวะ มันทำ
ตกลงกันก่อน
ว่าไง
ถ้าเกิดระหว่างการต่อสู้เนี่ย ถ้าเกิดเจ้าเขาชักเนี่ย มึงอย่าขโมยหม้อแกงกูนะ
กูไม่ขโมยหรอก
มึงอย่าซ้ำนะ
เออ
เอา
เข้ามา
เข้ามา
ไป
มึงตายแน่เนี่ย เฮ้ย
ตกลงกันแล้วนะเฮ้ย
เฮ้ย โอ้โห
เฮ้ย สุดยอด
เฮ้ย เป็นไง
พี่เข้ามา เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว อะไรอีกวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ทางนู้น
เออ
จับดาบมา
เฮ้ยถึงแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ใช่
เฮ้ย
เฮ้ย
ถูกแล้ว
เฮ้ย ตาย
ไอ้หนุนครับ
เฮ้ยระเบิ
เห็นท่าไม่ดีครับ
ด พี่
วิ่งมาตุ้ม
ระเบิดนี้เว้ย
โอ้โห ไอ้พวกนั้นกลัวระเบิดครับที่ไอ้หนุนขว้างวิ่งหนีกันไปหมดเลยครับท่านผู้ชม แต่ไอ้หนุนโชคร้ายครับพี่น้อง
หายไปหมดแล้ว
มันตายด้วยระเบิดของมันเองครับ
ขนุน ขนุน เดี๋ยว
ตายไหมล่ะ
ขนุน
เฮ้ยตาย
ตายแล้วเนี่ย มานอนเล่นอะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
นี่ทำศึกทำสงครามขนุนมานอนเล่นทำไมเนี่ย
เฮ้ยบอกแกงใครวะ
ของเจ้ เองแท้ๆ
เอาแม่งซะเลยวางส่งเดช
ขนุน
ฮะ
จะมาช่วยมันไว้ทำไมเนี่ยไม่เห็นยังไงเราอัศนัยกำลังจะตัดหัวคุณโจรกฤษณะเลย
อ้าว
ฮะ
หม่อมฉัน
มาทำอย่างนี้มันหนีไปหมดเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
หม่อมฉันช่วยไว้นะ
แหมเสียดายจริงๆ
ตบไม่โดน
เวลาไม่ต้องมายุ่งเลยขนุน
อ้าว
จะได้ฆ่ามันอยู่แล้วใช่แป๊บ แป๊บ แป๊บ ไอ้คุณโจรกฤษณะ แป๊บ ถ้ามึงแน่จริงเก่งจริงแล้วก็ยกพวกกันไปสิวะ
คุณโจรได้ยินคำท้าเว้ยเฮ้ยมันอยู่ไหนวะ
ไม่แน่จริง
เอาแล้วครับ
เจ็บใจนะ จะฆ่าเสด็จพี่อัศนัยได้อยู่แล้วเชียว เป็นเพราะไอ้ขนุนแท้ๆเลยไอ้ขนุนมาช่วยไว้จะขอสาบานต่อหน้าฟ้าและหน้าดินหากแม้ว่าฉันเจอไอ้ขนุนที่ไหน แม้แต่มันยืน ยังไงมันก็ต้องตาย
ไอ้หนุนรีบนั่งเอ้ย
แล้วคอยดูนะ ถ้าหากฉันเจอไอ้ขนุนที่ไหน แม้แต่มันนั่ง ยังไงมันก็ต้องตาย
ไอ้หนุนส่งพระนอน
แล้วไปดูนะ ถ้าหากฉันเจอไอ้ขนุนที่ไหน แม้แต่มันนอน ยังไงมันก็ต้องตาย
เอาแล้วครับไม่ว่ายืนหรือนอนตายจัดการเลยครับเสียบว้าว
โอ้ เออเออเฮ้ย
อะไร
มึงบิดเป็นมอไซค์เลย
เออ
อะไรของมึงเนี่ยไอ้เต๋า
อ้าว
มึงเล่นอะไรเนี่ยมีดมันติดแล้วกูจะเดินยังไง
ก็เดินไปกรีดไปสิ
มึงตลกอีกแล้ว มึงบ้าไหมเนี่ยมันติดแล้วกูเดินไม่ได้เนี่ยลิเกเลิกกูจะไปเที่ยวกันต่อเนี่ย
เที่ยวไหน
มานี่ดิมานี่มานี่ไปเที่ยวไงมึงวันนี้มาเล่นกรุงเทพไงเดี๋ยววันนี้ล่องกรุงเทพเลยร้านคาราโอเกะเยอะ กูนัดกันไว้แล้ว
ที่ไอ้บอลพาไปอะ
คุณกูนัดไว้แล้วกูนัดไว้แล้ว เออนี่มี
ที่ไม่เร่งไม่รีบอะนะ ตอนอันตีดีอะ
มึงสุดยอดเลย
เฮ้ย
กูนัดกันไว้แล้ววันนี้กูนัดกันไว้แล้ว
เออ
มีนะไอ้บาสเนี่ยไอ้ปาร์คนะ ไอ้เบลโอ้ แหมทำไมตกใจมึงอะคนขับรถ ไอ้เบลบ่นอะไรวะเมียมาเมียมา
เออเล่นอะไรไม่ได้เลยวันนี้อึดอัดมาก
อ๋อเมียมาดูไง
โอ้ อึดอัดเหลือเกิน
เอาออกให้กูหน่อย
ไอ้บาสก็ตบไม่ได้ไอ้
ทำไมไอ้บาสตก
ไอ้เบลก็อำเรื่องใครไม่ได้เลยอึดอัดชิบหาย ไปตลกอำไม่ได้มึงมาเล่นทำไมวะ
วันนี้เอาออกให้หน่อย
เอาออกไหม
เออออกดีนะไว้เต๋าอายเขา เออ
ไอ้บอลพาไปนะ
เออ
ปากดี ปากขี้
เฮ้ย เอาออกดีๆคนเยอะเขาอายเขา
เออ
เอาออกดีๆเอาออกดีเต๋าเพื่อนเออเต๋าดีดีดีเออเฮ้ย
เออ
อ่ะเต๋ากูไม่ไปแล้วล่ะคืนนี้สบายตัวแล้ว
ทำไม เอาไปด้วย เอาไปเล่นเลยเล่นให้ให้เงาวับเลย มีดเป็นสนิมอยู่ เอ้า ปองท่าน
ไปยัง มันกลับไปยัง
มันไปแล้ว
โอ้ยใครจะไปคิดว่ามันจะยูเทิร์นกลับมา เฮ้ย ไอ้หนุน ช่วยหน่อยลูก ไปเร็วไปเร็ว ชนะแล้วศึกสง หนุนช่วยหน่อย
ติดอีกแล้วครับ
เร็ว
เฮ้ย
ทำอะไรลำบาก เป็นไรอ่ะ
เหนื่อย
เหนื่อยอะไรยังไม่ชินอีกเหรอ
เหนื่อยแล้วนะ
เอาก็เราเป็นง่อยไงขนุนอดทนหน่อยสิ นี่แต่ว่าตอนนี้เราได้รับชัยชนะแล้วนะ
ได้ละ
เดี๋ยว กลับไปที่แผ่นดินโยนก ไปกราบทูลให้เสด็จพ่อท่านได้รับรู้